นะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับไอไม่ตึงนะครับ วันนี้ผมก็ ผมขี้เกียจฟาร์มตังค์นะทุกคน ผมขี้เกียจฟาร์มตังค์นะ ผมอยากมีเงินคูณ2นะทุกคน เดี๋ยวผมแปะชื่อไว้ให้ แล้วก็บอกชื่อตัวเองมาพิมพ์ชื่อตัวเองมาเดี๋ยวผมไปรับ add ขอคนที่จริงใจที่จะแบบให้ผมนะครับ game pass อันนี้นะครับ game pass ฟาร์มตังคูณ2นะครับ ทุกคนเอาผลอะไรผมไปก็ได้ผมยอมทุกอย่าง เพื่อแลกนะครับ เอาช้างมูจิพิษ control ไปไม่ก็ปะก็ได้นะครับ ผมยอมทุกอย่างนะครับ เพื่อนี่นะครับ ผมรู้สึกว่าขี้เกียจแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเอาผลไปให้หมดเลยผมยอมทุกอย่างนะทุกคน ผมรู้สึกว่าขี้เกียจแล้วอะ มันไม่มีแรงเล่นแล้วทุกคน ผมโดนมาสองรหัสและรหัสแรกโดนแฮ็กอีกรหัสที่สองโดน แบนไม่ให้เข้า Blox Fruits และรหัสนี้จะเป็นอะไร นะครับ ผมก็รู้สึกขี้เกียจฟาร์มแล้วนะ ไม่อยากจะฟาร์มต่อเลยทุกคน ผมก็ไม่อยากจะฟาร์มมันทุกคน แต่ผมจะฟาร์มจนรู้ทันให้ได้ แต่ถ้าใครมีฟาร์มตังคูณ2เอามาให้ผม ผมขอ trade ได้ไหมครับ ผมขอคนที่จริงใจที่จะ trade นะครับ ผมไม่ไหวจริงๆนะทุกคนมันฟาร์มตังยากผมจะเอาไปทำเผ่าฉลามแล้วก็หมัดซุก V1 นะ ตอนนี้ผมไม่ได้มีเผ่าฉลามนะเดี๋ยวผมจะไปเก็บตังค์ สุ่มเผ่าฉลาม เพื่อจะได้ ขอคนที่จริงใจจริงๆนะครับทุกคน ขอคนที่จริงใจจริงๆที่จะเทรดกับผมได้ ผมก็ขี้เกียจฟาร์มแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละ ขอคนที่จริงใจจริงๆนะเอาผลไปให้หมดเลยก็ได้อะ เอาผลอะไรก็ไปเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าขอคนที่จริงใจจริงๆนะคน